พวกหนูยื่นกู้ไปตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหา คือทางกยศยังไม่อนุมัติให้พวกหนู เพราะทางนี้ก็คือจะจบภาคเรียนที่หนึ่งแล้วค่ะ จะขึ้นภาคเรียนที่สอง พวกหนูยังไม่ได้รับทั้งค่าครองชีพแล้วก็ค่าเทอมค่ะ แล้วทางนี้ทางกยศยังไม่อนุมัติให้พวกหนู ถึงแม้ว่าเอกสารมันจะผิดหรือยังไง แต่ทางกยศไม่ตีกลับหรือส่งมาให้พวกหนูแก้ไขอะไรอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนไม่มีความคืบหน้าไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรให้พวกหนูเลยค่ะ ได้แต่ให้คำตอบพวกหนูว่าแค่ให้พวกหนูรอรอกองทุนพิจารณาอนุมัติแค่นั้นค่ะ เคยโทรหากยศนะคะ เพื่อนก็เคยโทรค่ะ ก็คือแค่ให้คำตอบพวกหนูแค่ว่ารอรออย่างเดียวค่ะ แล้วเมื่อมีข่าวก็เพิ่งโทรหาหนูเมื่อวานค่ะ
โทรหาว่าไงบ้างคะ
ก็แบบว่า เอ่อเอกสารพวกหนูไม่ครบถ้วนอะไรแบบนี้ แต่พวกหนูก็ ประมาณว่าถ้าเอกสารหนูไม่ครบทำไมไม่ส่งให้พวกหนูแก้ไขบ้างอะไรอย่างนี้ พอมีข่าวมาอย่างนี้ทำไมถึงกำลังจะมาติดต่อพวกหนู ทั้งที่เวลาระยะเวลาสี่ห้าเดือนทำไมไม่ติดต่อกลับมาเลยค่ะ
คือหนูหมายความว่าถามเขากลับไปอย่างนั้นถูกไหม
ค่ะ
ได้คำตอบอะไรกลับมาไหมคะ
ไม่ค่ะ